สวัสดีค่ะก็มาพบกับดา channel นะคะ เย้ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ก็จะปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมและพูดเสียงดังกว่าเดิม วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่มีทั้งหมดเลย ชิ้นแรกเป็นนี่นะคะ ก็จะเป็นไข่นะคะ ทุกตัวเป็นของไม่แท้นะคะ จะเป็นไข่อีสเตอร์แบบนี้เลยนะคะ สีชมพู นี่นะตำหนิก็เยอะมากๆเลยนะคะ ความ slow มากๆเลยนะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นมินิครัวซอง rainbow นะคะ นี่นะ อันนี้เพื่อนให้นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ จะเป็นหัวคิตตี้นะคะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่กับตัวนี้นะ เพิ่งได้มาใหม่แต่ว่ามันเก่าแล้วนะคะ เพราะว่ามาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนให้ นี่นะคะ เจ้าของนี่นะคะ เพื่อนที่ให้ก็คือ ช่องของเขานะคะ เขาก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ คือช่องนาตาลีเองจำได้หรือยังนาตาลีเองจำได้ยังนะคะ นี่นะที่เขาให้เรานะ นี่อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่จะขาดแล้วอะก็ตามตัวแบบนี้เลย ความ slow นะคะ slow นะ ไปดูชิ้นอันหัวคิตตี้นะคะจำดำๆแบบนี้เลย ข้างล่างด้วย ตามนี้คือไม่มีตรงพวกนี้จะไม่มีแต่ว่าจะมีแค่ตรงหัวตรงนี้นะคะ จะเป็นพวกนี้ ความ slow นะ slow ดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่เราชอบเป็นอันดับสองนะคะ อันนี้ชอบที่สุดนะ ชอบอันดับสองก็คือ หน้ากาแฟหน้ายิ้มนะคะ อันนี้อ่ะคือเราซื้อมานะทุกคน คือเราซื้อมามันก็เป็นแบบนี้อ่ะ โอ้ my god อันนี้นะคะเราทำเองนะคะ เป็นลายเส้นนะคะเราทำเองนะ ก็เป็นหน้าลิง ก็ตรงนี้ก็นี่ดูนี่ ตรงพวกนี้เราทำเองนะเนี่ย พวกนี้เราทำเองหมด แต่ว่าข้างบนเราไม่ได้ทำเลย เราซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แต่เราไปดูความสนุกกันเลย นิ่ม slow กลิ่นหอมเหมือนกาแฟเลยนะคะ ต่อไปไปดูชิ้นต่อไปกันเลย เป็น ลูกบอลนะคะไซมินินะ paint เองนะ นิ่ม slow นะคะ ต่อไปจะเป็น ซาลาเปาหน้า อะไรนะหน้าอีโมจินะคะตำหนิ นี่นะคะพวงกุญแจหาย ความ slow ไซส์ medium ค่ะ ต่อไปเป็นสิ่งที่เราชอบอันดับ3เป็นนี่เลยนะคะ นี่ไซส์มินินะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนี่ย ข้างล่างก็ไม่มี ข้างหน้าก็ไม่มีนะคะ ดูความ slow กัน slow นะคะ ชิ้นต่อไป เป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ มีตำหนิเพียบเลยนะ เราใส่แพ็กเกจไว้อย่างดี slow อยู่นะไปชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายเป็น ของฟรีนี่นะคะ เพื่อนพี่ให้นะคะนี่ เพื่อนพี่ใจดีนะคะ แต่ละ ห้องเราเพื่อนใจดีนะ slow นะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดาด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ดา channel